โรงเรียนบ้านอุดมบรรพต ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลแก่งดินสอ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีเนื้อที่ สิบ ไร่ มีนายสุรศักดิ์ทองจันทา เป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันบริหารงานโดยนางน้ำผึ้งศิริรัน ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านอุดมบรรพตเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมวัยและระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสอง คน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนบ้านอุดมบรรพตเป็นเลิศทางวิชาการ สืบสานคุณธรรม นำเทคโนโลยี มีความสุขอย่างพอเพียงหลีกเลี่ยงอบายมุข เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม อัตลักษณ์ของนักเรียน โรงเรียนส่งเสริมการอ่าน โรงเรียนบ้านอุดมบรรพตจัดการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้ด้วยการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้เหมาะสมตามช่วงวัย โรงเรียนได้รับการนิเทศการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาครูเพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย จัดหาสื่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้ทั่วถึงทุกอาคารเรียน โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรเพื่อบริหารการจัดการด้านการศึกษา และได้ระดมทรัพยากรทุกภาคส่วนเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษา มีการตรวจสอบ ติดตามประเมินผล รายงานการใช้เงินและพัสดุ พร้อมทั้งเสนอปัญหาให้ทุกคนในสถานศึกษาได้รับรู้อย่างโปร่งใสและเที่ยงธรรม โรงเรียนมีการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษาเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถ เพื่อสร้างขวัญ กำลังใจและความก้าวหน้าในวิชาชีพ สามารถนำความรู้และประสบการณ์เผยแพร่ให้เพื่อนร่วมวิชาชีพได้ โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงสถานที่ให้มีความปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ตลอดเวลา ดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยคุณครูทุกท่านช่วยกันสอดส่องดู และมีการเยี่ยมบ้านครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการเฝ้าระวังเด็กมีปัญหากลุ่มเสี่ยงยาเสพติดโดยสมาชิกชุมนุมจากโครงการสถานศึกษาสีขาว ช่วยเหลือนักเรียนยากจน โดยจัดหาทุนการศึกษา โรงเรียนบ้านอุดมบรรพตทำคะแนนโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศ ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับดีเด่น ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเงิน โรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาปลอดภัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านอุดมบรรพตได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ อันดับหนึ่งการแข่งขันการทำอาหาร รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันการวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ รางวัลเหรียญทอง อันดับห้า ประติมากรรมนูนต่ำชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดภาพยนตร์สั้น รางวัลเหรียญทองแดง อันดับสี่ การแข่งขันการใช้เข็มทิศและการสะกดรอย โรงเรียนบ้านอุดมบรรพตนำนโยบายของรัฐบาลมาขับเคลื่อน เพื่อร่วมกันยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างเต็มกำลังความสามารถ การเรียนการสอนจำเป็นต้องเริ่มจากความสุขทั้งผู้เรียน ผู้สอน และผู้ปกครอง เมื่อมีความสุขจะส่งผลให้การเรียนดีขึ้น เมื่อการเรียนดีขึ้นจะส่งผลกลับไปทำให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น
เรียนดี มีความสุข